อืม
นี
สวยอ่ยู่
นะ สวย
สวยอยู่ ดูดีด้วย
อืม มีเพชรไง
อืม
สวยงาม ชอบไหมจ๊ะ
ชอบ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Golffy Channel นะครับผม ในคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ครับ นี่เราได้ทำการรีวิวนาฬิกาไปแล้วนะครับ อันนี้คือเราตั้งใจที่อยากจะซื้อให้คุณแม่เป็นของขวัญนะครับสำหรับนาฬิกาตอนนี้ก็คือนาฬิกา American Eagle นะครับผมสีทองนะ เดี๋ยวเรามาชมกัน ตื่นเต้นอยู่นะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะครับ นี่นาฬิกานะครับผมที่เราทำการสั่งซื้อมาแล้วก็ได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้คุณแม่กันว่าจะเป็นอย่างไร ไปชมเลยครับนอนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปให้คุณแม่นะครับแม่นาฬิกา
นี่ค่ะน้องที่ว่านี้จะมา
ให้ สั่งให้
อืมอืมสวยดีนะ
ชอบไหม
ชอบ
ลองดู ลองใส่ข้อดิ แต่หนูว่าใหญ่ ได้ไหม หรือว่ามัน อย่างนี้ปะ มันต้องเอานี่ออกก่อน
ไม่ต้องเอาไม่ออกก่อน
เอาออกก่อนเลย
ใช่ไหม
ใช่ไหม ต้องอย่างนี้ นี่
เออพอดีเลย เอ้าพอดีเลย
พอดีเลย
เจริญเจริญลูก
นี
สวย่อยู่
นะ สวย
สวยอยู่ ดูดีด้วย
อืม มีเพชรไง สวยงาม ชอบไหมจ๊ะ
เจริญเจริญ
เรียบร้อยนะครับสำหรับ ให้คุณแม่ <laughs> จริงๆเราต้อง ผมทำการสั่งซื้อมาแล้วแหละ แต่ว่าผมก็มองเอ๊ะจริงๆนาฬิกาเราเราสั่งมาเยอะแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ผมใช้ Apple Watch นะครับ แต่ว่ารอบนี้เราตั้งใจ เพราะว่าคุณแม่ผมไม่ได้ใช้นาฬิกานะครับ ก็เลยสั่งมาให้คุณแม่นะครับ นี่ โอเคทำการเซอร์ไพรส์เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามที่ติดตามรับชมวิดีโอคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้แฮปปี้แล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย